ตีหนึ่งสิบแปดนาทีนะคะ กลับมาติดตามช่วงที่สองของข่าววันใหม่ค่ะ เราก็มีความช่วยเหลือนะคะจากบรรดาผู้ที่ต้องการที่จะช่วยเหลือกันนะคะผ่านทางครอบครัวข่าวสามโดยเฉพาะบรรดาผู้ที่ประสบอุทกภัยนะคะ
ค่ะ
ก็มีผู้ที่นำเอาทั้งเงินนะคะ รวมทั้งสิ่งของในการอำนวยความสะดวกในช่วงที่จะต้องหนีภัยน้ำท่วมแบบนี้เนี่ยมามอบให้ทางครอบครัวข่าวสามผ่านทางรายการข่าววันใหม่ของเรา
ค่ะมอบให้สามอย่างสามรายการด้วยกันนะคะอย่างแรกที่นำมามอบให้นะคะถือว่าเป็นอุปกรณ์จำเป็นในช่วงน้ำท่วม
ใช่ค่ะ นี่เลย เขาบอกว่าถ้าหากว่าในช่วงที่บ้านน้ำท่วมนะคะนี่เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะคะแล้วก็บางท่านอาจจะยังไม่เห็นคุณค่าแต่ถ้าเมื่อใดที่โทรศัพท์ท่านแบตหมด
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วที่บ้านถูกตัดไฟ
ค่ะ
นะคะท่านจะโทรศัพท์ออกไม่ได้เพราะฉะนั้นเจ้าตัวนี้แหละค่ะเป็นเครื่องชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือนะคะก็สามารถถ้าหากว่าเปิด
อืม ค่ะ
standby เนี่ยก็ใช้ได้ประมาณสี่ชั่วโมงใช้ถ่านอัลคาไลน์นะคะ
ค่ะ
สอง เอ เป็นเป็นเป็นตัวให้พลังงาน
ใส่ไปแบบนี้นะคะแล้วก็มีสายชาร์จให้เราก็นำไป
ใช่ค่ะ ชาร์จกับโทรศัพท์ได้เลย
ชาร์จกับโทรศัพท์นะคะ
คือเสียบปุ๊บเนี่ยโทรออกได้เลย ใช้งานได้เลยนะคะ
ค่ะ เพราะว่าเวลาที่น้ำท่วมเราไม่มีปลั๊กไฟ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ แล้วบางทีโทรศัพท์อยากจะโทรไปบอกนะคะว่าเราอยู่ตรงนี้ติดอยู่ตรงนี้
ขอความช่วยเหลือ ค่ะ
ติดต่อไม่ได้เนี่ยแหละค่ะเป็นหนึ่งในอุปกรณ์จำเป็นหลายๆอย่างนะคะในช่วงน้ำท่วมแบบนี้
ใช่ค่ะ rizz ไอ ที Accessories นะคะ ก็นำมามอบให้กับครอบครัวข่าวสามนะคะ เพื่อส่งมอบความช่วยเหลือนี้ต่อไปยังผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วม หนึ่งพัน ชุดด้วยกันนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ยังไม่หมดค่ะยังมีสิ่งจำเป็นสำหรับผู้สื่อข่าวการทำงานข่าวในการติดต่อสื่อสาร
โอ้โห ค่ะ ใช่ค่ะนี่เลยค่ะ
ค่ะ
เป็นตัว สามจี Router นะคะ ก็ได้มาท่านให้มา สิบ ชุดนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้สำหรับทีมข่าวภาคสนามของครอบครัวข่าวสามของเรานะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็คือจากบริษัท iFox Aircard นะคะ ก็นำมามอบให้นะคะ
ค่ะ
เขาก็บอกว่าเอาไว้ใช้คือพอใส่ซิมการ์ดนะคะ ที่มีอยู่ในในเครื่องนี้นะคะ เสียบเข้าไป เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนเราเตอร์ที่เชื่อมต่อนะคะ สัญญาณกับ อุปกรณ์อื่นๆได้อีก ห้า เครื่องด้วยกัน
ค่ะ
นะคะ ก็เป็นตัวเราเตอร์
ทำให้การติดต่อสื่อสารการทำงานของผู้สื่อข่าว
สะดวกรวดเร็ว
ในการเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยเนี่ยเป็นไปได้ง่ายมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็
รายการที่สองยังมีอีก
อ่ามีอีกนะคะ
ค่ะ
Focus ค่ะ ฟิล์มกันรอยนะคะ ก็นำเอาระดมทุนนะคะ ในช่วงของรายได้ที่ได้มาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ จากบริษัทในเครือค่ะ ก็นำเอามามอบให้กับเรานะคะ รวมมูลค่า หนึ่งแสน บาทด้วยกันนะคะ เพื่อที่จะนำไปจัดซื้อถุงยังชีพ แล้วก็ข้าวของอื่นๆนะคะ เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่อไป ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับบริษัทในเครือของ dplus Intertrade จำกัดนะคะยังมีแบบมีแอบให้มาอีกนะคะมีอีก
ค่ะ
สองพัน สองพัน ชิ้นนั่นก็คือ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็มเพื่อที่จะนำไปมอบต่อยังผู้ที่ประสบอุทกภัย
ค่ะ
แล้วอยู่ตามศูนย์อพยพ แล้วก็รู้สึกเหงาเหงาอะไรแบบนี้นะคะ
อืม
ก็สามารถที่จะผ่อนคลายได้นะคะ
ค่ะขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ
ค่ะ
นี่คือน้ำใจของคนไทยด้วยกันค่ะ ที่ส่งมอบแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งผู้ประสบภัย แล้วก็ผู้สื่อข่าวที่ต้องทำงานภาคสนามอยู่ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ